อ๋อปูไปขุดมาแน่เลย เออ
เออผมงมไงได้ไวเถอะวะ
ขุดมากนะโอ้แบบ ถุงเจ้าบาทครับเนี่ย
อันนี้ปูนาครับโลละ120 บาท
โลละ120
อันนี้60
อันนี้ถุงละโลเนี่ย
อันนี้ถุงละกิโล
โอ้ขุดมาเลยขยันขุดแต่
หลายคน
เนี่ยยังสดๆเลยนะ ขุดมาใหม่ๆนะอันนี้60 บาท ครึ่งกิโล ตามปลา สวัสดีผู้ติดตามรับชมนะครับนาอุ๋ยกินเที่ยวนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ ตลาดเช้าอำเภอครบุรีนะเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศ ตลาดเช้า ต่างจังหวัดนะว่าบรรยากาศขนาดไหน นำพาไปดูบรรยากาศสักหน่อยนะครับเรามาเมื่อวันก่อนเนาะตลาดคึกคักมาก ผมมาเข้ามากับปลาร้าเลย <laughs> เรามาดูตลาดเช้าแล้วกันว่าตลาดเช้าอำเภอครบุรีเนี่ย มีอะไรน่าสนใจบ้างตอนเช้า ในร้านโจ๊กนะ โอ้แข้งหมู นะอากาศเย็นๆหน้าหนาวก็มีผักมีอะไรมาขายกันเยอะแยะมากมายเลย ผลไม้นะส้มนะครับส้มก็เยอะมากนะ ครบุรีต่างกับเมื่อก่อนมากนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ย ผลไม้อะไรพวกไม่ค่อยมีขาย นะโอ้แผงเนื้อ แกงขนมจีนนะ ขนมจีนตอนเช้า ผักเยอะมากเลย มันจะมีผัก ฮะ ไม่เครื่องเสียงเล็กนะโอ้ปลาดุก อาหารทะเลนะครับ กุ้ง ปลาหมึกนะนี่ กินอะไรดีวันนี้ แล้วผักเนี่ย มันจะมีผัก มันก็จะเป็นผักที่ ปลูกเองนะมาขาย ก็เคยเป็นพี่น้อง พี่ป้าน้าอานะเอามาขายกัน หอย โลละ35 บาทเลย ขาวมีอะไรนะ วันนี้คนเยอะมากนะครับก็วันนี้มันที่30แล้ว30 ธันวานะ ก็ พี่น้องๆที่กลับมาจาก ทำงานต่างจังหวัดนะครับก็จะมาซื้อกลับมาซื้อกับข้าวกัน ของเยอะนะ ผักก็เยอะ ปลาดุก ขายดีมากคึกคืนมากนะช่วงนี้ ปลาไหล ปลาไหล สงสัย8 โมงนะ โอ้ปลาหมอ ปลาช่อนตัวใหญ่มากเลยครับ ช่อนตัวใหญ่มาก อ๋อปูไปขุดมาแน่เลย
เออไปงมไงได้ไวใช่วะ
ขุดมากนะโอ้แบบ ถุงเจ้าบาทครับเนี่ย
อันนี้ปูนาครับโลละ120 บาท
โลละ120
อันนี้60
อันนี้ถุงกิโลเนี่ย
อันนี้ถุงละกิโล
โอ้ขุดมาเลยขยันขุดแต่
หลายคน
<laughs> หลายคน
เอาคนไหนไปขุด
ครับ ปูนาเดินเดินแบบปูนาที่ขุดกันนะ ธรรมชาตินะครับไม่ได้เลี้ยง ส่วนมากจะเป็นผัก <laughs> ผักเยอะมากฝั่งนี้จะเป็นผักเป็น ชาวบ้านนะมาขายผักขายอะไรกันตอนเช้าตอนเย็นก็จะมีตลาดนะเย็นอีกรอบนึงครับ มีหอยนางรมด้วย ผักสวยมากเลย ผักทะเลนะครับ หมูปิ้งไส้กรอกนะ ข้าวต้มนะ <laughs> เป็นผักนะผักจะเยอะหน่อยนะครับ กับข้าวหมดไปแล้วนะ ขายดีมาก วันนี้ จะเป็นข้าวแกง เดินไปฝั่งดูไหม ให้ดูเลยข้าวแกงก่อนเลย มีน้ำพริก หมู เดินไปเลยนะ มีอะไรไหม เดี๋ยวเดินไปดูฝั่งนู้นแล้วกันนะ วันนี้คึกคืนมากวันนี้ คนคึกคืนมากครับในตลาด ตลาดนี้จะเปิด แต่เช้ามืดเลยนะ เป็นตลาด อำเภอนะตลาดใหญ่ที่สุดในอำเภอแล้วอำเภอครบุรีนะครับ จะเป็นร้าน ขายกระเทียมขายหอม
มึงจะไปแล้ว
ยังอยู่
ไม่ไปบ้านแฟนคือบ้านแฟนอยู่เป็นชลบุรีวะ
<laughs> อยู่หนองมันมาก
มากออกไปแล้วนะ
ไปทุกวัน
มันไกลๆเนาะมันทะลุทะลวงได้เนาะ
ใช่
ทำอะไร
ถ่าย YouTube อยู่
ไลฟ์สดนะอ๋อนึกว่าถ่าย
เพื่อนเพื่อน <laughs> เพื่อนนาอุ๋ยนะ <laughs> เราลง เนี่ย เพื่อนนาอุ๋ยตั้งแต่สมัยเรียนประถมนะอันนี้เป็นโรงเรียนนะ ถ้าเพื่อนจะเห็นเป็นโรงเรียน โรงเรียนมัดแชะนะโรงเรียนที่น้าอุ๋ยเรียนตั้งแต่สมัยเป็นเด็กนะครับ กับเพื่อนเมื่อกี้นะครับ
ขายตรง
โซนนี้จะเป็นโซนตลาดสดนะครับ เป็นตลาดสดพวกตูหมู เนื้อปลาต่างๆนะ ฝั่งนู้นจะเป็นโซน เป็นผักเป็นอะไรที่ชาวบ้านมาขายนะครับ ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรไปกินตอนเช้าเลย นะหัวหมู หัวหมูนะ เราจะมีปลาหมึกนะ อาหารทะเลด้วยนะแถวนี้ กุ้งมีอะไรแล้วเมื่อก่อนนี้จะเป็นแบบอะไร ถ้าอยู่ต่างจังหวัดไม่ใช่โซน ทะเลโซนอะไรพวกเนี้ยจะหากินยากปลาหมึกพวกอาหารทะเลนะ แต่ทุกวันนี้การขนส่งมันดีขึ้นนะครับทำให้เราได้กินอาหารทะเลสดๆนะแม้จะอยู่ไกลจากทะเล ฝั่งนี้จะเป็น ตลาดสด เดี๋ยวพา โอเค เดินย้อนกลับคืนแล้วกันนะ นะครับเดี๋ยวพาเพื่อนเดินย้อนกลับคืนไปนะไปฝั่งโน้นแล้วกัน ผลไม้เยอะนะปีนี้ มีผลไม้มาขายเยอะมากเลย แล้ว เดินครับ นี่กับข้าวหมดละ วันนั้นมา8 โมง9 โมงยังไม่หมดเลย นะครับวันนี้คนเยอะขายดีมาก ผัก เรามาดูบรรยากาศ ตอนเช้านะครับของตลาดอำเภอครบุรีนะครับจังหวัดนครราชสีมาวันนี้คนเยอะมากนะเพื่อนๆเยอะจริงๆนะครับวันนี้ อาจจะปีใหม่แล้วนะครับ ผักสดๆดีนะ ผักสดดีนะ ผักชาวบ้านนะครับ เนี่ย ดูดิ ไม่ได้เห็น สวยงามมาก สวยมากนะครับ ผัก สด มะนาว คือเกลื่อนมากครับวันนี้ อากาศเย็นสบายนะครับตอนเช้าเราก็มาหาเดินตลาดกัน
ดูปลาเขาหน่อย
เอาเปล่าปู นา เอาไป โอ้ตาไปแล้ว ปูนา นายกลองยก เลยนะ ปูนา อ๋ออะไร ขยันกัน ไอ้ อะไรนะสาคูอ่ะ ใช่สาคูไหม
สาคู
โอ้โห เนี่ยยังสดๆเลยนะ สดมาใหม่ๆนะอันนี้60 บาท ครึ่งกิโล โอ้โห เออเอาให้หายใจนู้นเนี่ย ตัวเล็กๆ <laughs> ไปรอเดินต่อ
ปลาหมอนาปลาช่อนนา
โอ้ตัวใหญ่ช่อน ปลาไหลครับ ปลาไหลนะ ทำปลาใหม่ กินอะไรตอนเช้าแค่นี้ โอ้ผักเยอะมาก ถ้าจะมาหาหนูนาไม่มี หนูนาไม่มีเลย ตอนเย็นมีแต่ว่าเป็นแบบ หนูเลี้ยงนะ แต่หนูนาหายากมากครับ นะครับพาเพื่อนชมบรรยากาศประมาณนี้แล้วกันนะครับตลาด ชนบทนะตลาดต่างจังหวัดนะครับตลาดอำเภอครบุรีจังหวัดนครราชสีมานะ ของขายเยอะมากครับช่วงนี้นะครับ โอเคครับก็สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆ นะครับล่วงหน้าแล้วกันนะครับก็ถ้าใครเข้ามาชมคลิปนี้ก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ ปราศจากโรคภัยร่ำรวยร่ำรวยเงินทอง นะครับ โอเคครับก็นะอุ้ยขอตัวลาก่อนแล้วกันนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ นะอุ๋ยกินกับเที่ยวนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ